โอเคนะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมฟีฟ่าเช่นเคยนะ เอ้ย FC Mobile กันเหมือนเดิมนะทุกคน ต่อจาก EP แรกเลยที่ผมดันขึ้น เวิลด์คลาส 2 ถึง 1 ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นนะ แต่ผมว่าคลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปนี้อาจจะเริ่มมีโอกาสขึ้นแล้ว ซึ่งผมก็ได้เปลี่ยน RB นิดนึงนะทุกคน เป็นไมคอน แล้วถ้าไอ้นั้น ถ้าแต้มฮีโร่ผมครบ 100 อีก ผมก็จะแลกยายาตูเล่ ขาย ผมควรเปลี่ยนตำแหน่งไหนดีอะทุกคน ขอถามหน่อยนะ เนี่ยผมควรเปลี่ยนตำแหน่งไหน เดี๋ยวพอนี้ไม่ต้องนะทุกคน ผมจะเอายายาตูเล่มาแทน ผมควรเปลี่ยนตำแหน่งไหน ผม ถ้าเท่าที่ผมคิดนะ ผมว่า LB ของผมควรเปลี่ยน LB ของผมควรเปลี่ยน เอาเป็นดิเปเล่ไหนแล้วกัน โอเค งบ 310 ล้าน LB เหรอ โรเบโต คาร์ลอส <laughs> เอ้ย ไม่ดิ มันต้องโอเวอร์ 102 อัพ 102 ถึง 104 แล้วกัน LB ตัวไหนก็ได้ โอ้โห เอ้ย ลืมไปดิ เราจะเอากิลมอโดนี่หว่า เราเอากิลมอโดมานี่หว่า ลืมไป กวาดิโอ เตโอ เออร์นังเดส ชัวเมนี่ เอ้ย เฟอร์แลนด์เมนดี้ ชัวเมนดี้ เตโอ เออร์นังเดส เดี๋ยวไปจะโคโลด เนี่ย โอเค เพื่อที่เป็นการไม่เสียเวลาเพิ่มนะ ผมก็จะมาเล่นเลย ดันเลย ดันเลย ซึ่งแต่ตอนนี้ผมเป็น 460,000 ไถเชียนุ่น ซีซั่นนี้ผมอาจจะ อย่าบอกนะทุกคน ฟูลทีมแมนซิตี้อะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายปกคลิปไว้ก่อนแล้วกัน ผมขออนุญาตถ่ายปกคลิป จริงๆ คลิป จริงๆ อ่ะ ผมทำ EP 2 แล้วนะ แต่ตาย คลิปพัง เฮ้ย เซอร์จิโอ รามอส ว่าทีมผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ CM กับ LB ผมเปลี่ยนแปลงแน่นอน มา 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 มาเป้เหมือนเดิม สวย เอ้า เฮ้ย มา อุ้ย เอ้า เว็บ กล้องสี่ กล้องสี่ วิดีโอ สวย อุ้ยเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้โล่งดี เอ็มบัปเป้โล่งดิ เอ็มบัปเป้โล่งเลยนั่นน่ะ อุ้ย อุ้ย ส่งไกล ส่งสูงอย่างนี้เลยเหรอจาน อุ้ย อุ้ย เฮ้ย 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 โอเค โกเบล รอด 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 รอดอยู่ รอดอยู่ เฮ้ย สวยดิ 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 โอ้ย อุ้ย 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 เอ้า เลนเหรอ เลนชิงเหรอ เลนชิง เฮ้ย เอ้ย สวย ไป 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 ส่งไปดิ ไป เป้ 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 สวย เป้ โอ้ย เป้ โอ้ย ล้ำมะเนี่ย ไม่ล้ำหรอ ไม่ล้ำก็ โอ้ย บุฟฟอน เฮ้ย เจียนเลยจิ บุฟฟอน นี่ขนาดร่าง 94 นะเนี่ย ขนาดร่าง 94 ยังตึงเลยอะ 103 จะขนาดไหน เอ้ย 110 107 จะขนาดไหน 107 เซฟแหละ มีโอกาสเซฟเกือบทุกลูก บอกเลยพวกซาร่า ซาร่า โด เมสซี่อย่างกลัว อุ้ย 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 สวย อุ้ย อุ้ย ดักได้ อุ้ย ดัก ไป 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 วิ่ง วิ่ง เป้ วิ่ง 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 เป้ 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 ปั่น โอ้ย บุฟฟอน บุฟฟอน บุฟฟอนครับทุกคน โคตรตึง อุ้ย บุฟฟอน เป้วิ่ง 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 เฟกหน่อย เอ้ย ไม่เฟกดิ ปั่น สวย ที่ผมตั้งใจตีเป้ขึ้นส้มนี่คือแบบผมต้องการให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งซอนกับราฟินญาที่ผมไม่ตีขึ้นส้มเลยอ่ะ เพราะว่าผมคิดว่ามันอาจจะได้ตัวที่ดีกว่านี้ อาจจะได้ตัวที่ดีกว่าซอนกับราฟินญา นั่นแหละทุกคน ที่ผมเลยไม่ตีขึ้นส้ม จริงๆผมไม่ก็มีกล้าตีขึ้นส้มก็จริงอะแต่กลัวว่ามัน อีกอย่างคือกลัวมันไม่ติดด้วยทุกคน เพราะถ้าเราเก็บได้เก้าตัวแล้วเราไปตีแล้วมันไม่ติดก็คือเสียเก้าตัวเลยอะ แทนที่เราจะได้ตีแบบ 100% อะไรเงี้ย ซัดไปสองลูกไป เอ็มบัปเป้ ไป โป้ง โอ้โห ปั่นเท้าขวา2นัดติด โอ้เอาสเปรย์หรือครึ่งหลอดเลยมาราโดน่าด้วย จูด แสดงว่าไมคอนเลย อุ๊ย <coughs> ใหญ่ไม่โดน อุ๊ย อาแน่วิฟีเคย เอ้ยเตะมุมดิเสียวนะเสียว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 สตอมสตอมสตอม ถ้าหม่งเข้านะถ้า ช็อตนี้หม่งเข้านะ ถ้าช็อตนี้หม่งเข้าผมมีอึ้งเดี๋ยวซาร่ามาอยู่หลัง โอ้โหหลุดชิวเลยปะเนี่ย
นอนกินนมหมดยังน่ะ
แป๊บนึง หลุดชิว
ไปวางไว้เนี่ย
เลยปะเนี่ยครับทุกคนไปแฮตทริกแป๊บนึงยัง
ฮะ หมดยัง
อะไรกัน
เมื่อกินให้หมดหมดไปวางทิ้งไว้ไหนเรา
แป๊บนึง หลุดมา บุฟฟอนเบอร์99 Amazing มาก Amazing มากเลยครับทุกคนบุฟฟอนเบอร์99ติดลาฟินยาเด็ อย่าบอกนะเป้ยังไหวอะ เป้ยังไหวอยู่ปะเนี่ย โหติดเลยติดปิดมันปิดช่องหมดเลยอะ เอาวิ่งไปเอา อุ๊ย โห เราจะโดนตอบโต้เราจะโดนตอบไปอีกหนึ่งตอบหนึ่งลูกปะเนี่ย โอ้โหมองอย่างนี้เลยเหรอฮะ ซื้อ ไป
3 โมงเองกี่โมงไม่ไป
อุ้ยเปลี่ยนหกเปลี่ยน4ตัวเลยเหรอเอ้ย3สวย
3:30ก็ได้เนาะ
อือฮึ เนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะอัดคลิปเสร็จก่อนพอดีอะ ไปแฮตทริกเลย ปรับเป็นสูงเนี่ยแหละดีละ ขี้เกียจปรับเป็นมาตรฐานแล้วมันแหลกๆคือผมเล่นแบบชิวๆผมไม่ต้องการความแหลก อุ้ยน่าจะเจอตึงอยู่เนี่ย แมตช์คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเจอ3แมตช์ เล่น3แมตช์ อุ้ยเจอตึงปะเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวนะตะกี้เหมือนมีฮาแลนด์ปะ อุ้ยได้คิว โอ้โหมีด็อกบาร์ซะด้วยอ่ะ มา เฮ้ยเฮ้ยลิเบอรี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าหลุดดิอย่าหลุดอย่าหลุดสวย สวยแบ็คอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไอ้อเมริกาไม่ใช่จะมากี่โมงครับ
อุ้ยจุดโทษ ไม่รู้มันไม่มาแล้วแหละมั้ง
นะ
อุ้ยเปิดมาเสียเลยโหเสียจุดโทษเลยโห
ถึงว่าไอ้ทำไมเงียบ
เปิดมาเสียจุดโทษเลยโห โอ้โหเปิดมาเสียจุดโทษ
ทำไมไม่มา
มันบอกว่ามันต้องไปตลาดอะไรไม่รู้ สับ ตอกอุ๊ย เหลือง เราจะไม่ตอบทางโน้นหรอก นี่ จุดฟรีคิก ฟรีคิกว่า โอ้ เอ้า เบคแฮม เอา หลุดดีหลุดดีหลุดดี ถ้าเซฟนะถ้าช็อตนี้เซฟนะ ถ้าช็อตนี้เซฟเวอร์จัดอะ อุ๊ยหลุดปะน่ะหลุดเป้าหลุดเป้าหลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ยหลุดปะน่ะ หลุดครับผม2-1เป้110ตั้งแต่ที่ผมใช้เป้มา2อาทิตย์คือผมขอให้คะแนนเป้อันนี้เต็ม100นะ ผมให้คะแนนเป้สัก95เพราะว่า ถ้า skill ต่างประมาณ85เพราะว่าถ้า skill อะพวก knock on อะไรเงี้ย knock on lane change กับ สับขาหลอกอะมันก็ดูแบบยังไม่สมบูรณ์ นั่นแหละมันดูไม่สมบูรณ์ยังไม่สมบูรณ์ อีกอย่างเหมือนมันเพิ่งเพิ่มเข้ามาด้วยแหละมั้งทุกคนและ AI มันยังไม่ปรับ คือจริงๆอ่ะ AI มันปรับแล้วก็จริงอ่ะทุกคนแต่มันยังไม่ปรับแบบ ยังไม่สมบูรณ์แบบอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยเห็นปะ
สวัสดีค่ะพบกับ Channel
มันสับแล้วมันบอลมันหลุด
นะคะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนไม่มีอะไรมากค่ะ
อุ๊ย
ก็จะเป็น vlog แบบสั้นๆนะคะ สบายๆก็คือวันนี้เนี่ยเบสอะนัดกับน้องยี่หวานะคะเบสกับพี่โจ๊กโซคูถ่ายซิทคอมด้วยกันแล้วก็พอดีลูกสาวของพี่โจ๊กอะเขาทำเพลงใหม่ออกมาซึ่งจะมีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็บอกว่าอยากชวนพี่เบสไปเต้นแต่ว่าพี่เบสคิดว่าถ้าพี่เต้นอะคนก็จะเห็นเยอะแล้วแต่จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าให้โบ๊ทคำสิงไปเต้น
โอ้ย ลาฟินยา
TikTok โดยให้น้องนะคะเป็นคนสอนแล้วมาดูว่าโบ๊ทเขาจะเล่นได้ไหมซึ่งตอนเนี้ยเบสบอกโบ๊ทแค่ว่าเดี๋ยวเบสจะพาไปถ่ายคลิปแต่ว่าโบ๊ทยังไม่รู้นะว่าจะต้องไปทำอะไรไปเต้นอะไรยังไงไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย
มา มันออกไปแล้วทุกคนเขาออกไปแล้ว
จะเห็นใจเราก็ต้องเต้นดูสิว่า skill การเต้นของนางจะเป็นยังไงเป็นแบบ vlog สั้นๆฮาๆเพราะว่าพี่โจ๊กตลกมากอยากให้ทุกคนเจอพี่โจ๊ก
ไปดิอุ้ย
วันนั้นไปถ่ายซิทคอมกับพี่โจ๊กแล้วพี่โจ๊กตลกมากก็เลยคิดว่าคลิปนี้เราจะต้องเก็บ
จะบอกนะว่ามี
เชื่อว่ามันตลกโอเคไหมคะมันตลกแค่มองหน้าพี่โจ๊กก็ตลกแล้วไปเล่นกับพี่โจ๊กยังตลกเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปถึง
เฟกกับไว โอ้โหดีเคอาร์
นะคะซึ่ง
เดวิดดีเคอาร์
เราเป็นแฟน
สตัมป์
นี่เป็นแฟนคลับแล้ววันนี้ได้ไปร่วมงานกับเขา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย 3-1ลาได้เหรอ
ทำไมไม่เข้าเขาข้างในเนาะ
จริงดิ
ได้ยินไหมเนี่ย
นี่หมุนหลบลาฟินยาอุ้ยติด
ฉีดน้ำหอม
อ้าวมาลาโดน่าเอาลุกมาลาโดน่าลุกช้าเกินมาลาโดน่า
ในรถแล้วกันไปดูกันเอาไปเซ็นเซอร์หน่อยนะเขาบอกว่าตัดต่อเซ็นเซอร์จนกว่าเขาจะจ้างพรีเซนเตอร์นะคะแล้วค่อยโชว์ว่าเรากินอะไร
ติเบอรี่ ตอกส้น
กินยาแล้วหน้า
วนหนี
มันก็แน่นนะดิอกไก่ปะ
เฟกกลับ เฟกซ้าย
แน่นท้อง
เฟกขวาเฟกกลับ
ใครบอก
เฟกซ้าย
พยายามทำให้ตัวเองมีน้ำหนักเขาพยายาม
เฟก เฟกกลับมาปั่นโค้งโค้ง
ในขณะที่เบสพยายามสุดๆ
คือเฟกกับเฟกครับทุกคน
ก็คืออีกนิดนึงคือดงข้าว
เดี๋ยวผมก็ มีรูก็ปั่นโค้งๆไปเลย
โอเคโบ๊ทไม่ถามเลยนะว่าไปทำอะไร เดี๋ยวนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะพี่สาวให้ไปไหนก็ไปไม่ถามเลยว่าไปไหนรู้ปะเนี่ยว่าไปไหน โอเคเดี๋ยวเราไป ไปค่ะเราดูกัน
อ๋อปะเนี่ย
สวัสดีค่ะเป็นแฟนคลับหนูเป็นแฟนคลับพี่โจ๊กไง
โอ้โห
พี่น้องชายค่ะ ใช่ค่ะ เข้าได้ไหมคะ เลี้ยงส่งในความปวดร้าวความเศร้า หนึ่งคืนมันใครใกล้ ทำไมถึงจะร้องไม่ได้
ต่อขึ้นมาอุ๊ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูดิอี ดอก บานดีเอโกมาราโดน่า
ติดตามตั้งแต่คุณพ่อเล่นเครื่องดนตรีแล้วน้องน้องติดตาม
เฮ้ยเฮ้ยด็อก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 บายอ่ะ จุดโทษ เอาฟรีคิก บอดอะไรจะฟรีคิกตึงขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก บอดอะไรจะฟรีคิกตึงเป็นไปไม่ได้หรอก บอดอะไรจะฟรีคิกตึงขนาดนั้น เห็นไหม เห็นไหมบอดอะไรจะฟรีคิกตึงขนาดนั้น นี่บัตรโคโค่
ใช่บอกแล้วเราเคยเจอกันในห้อง
โอ้ง
ร่างกายมันอาจจะไม่สมดุลกัน เอาอย่างนี้
ตัว4 นาที ปุ้งนี่ เอบาเปเลวันดอฟกี ลูกาโม 5-1 ลายชันชุดขาวของแท้ว่ะทุกคน เป้แฮตทริกเลยลาฟินยาซัดน่วงไป สอง โอเคนะครับทุกคนก็ขอกราบจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดี สำหรับการเล่นฟีฟ่า EP 2 นะทุกคนดันแรงค์ขึ้น เวิลด์คลาส 2 แล้วก็ดันไปจนถึง เวิลด์คลาส 1 ก็ขอกราบจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน see you again ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย